การเข้ารับปริญญาบัตรวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ เมื่อถึงเวลาเข้ารับ อาจารย์ผู้คุมแถวแต่ละแถวจะให้สัญญาณแก่บัณฑิตแต่ละแถว บัณฑิตทั้งแถวลุกขึ้นพร้อมกัน ทำความเคารพแล้วซ้ายหัน เดินเรียงออกมายืนรอตามแนวยาวของหอประชุม หันหน้าเข้าหาเวที บัณฑิตคนแรกยืนประจำจุดบนเวที เมื่อคณบดีขานชื่อตนเองให้ทำความเคารพ บัณฑิตชายให้โค้งคำนับ บัณฑิตหญิงให้ไหว้ทำความเคารพ แล้วก้าวตามจุดที่กำหนด ขวาหนึ่งก้าว ซ้ายหนึ่งก้าว ขวาหนึ่งก้าว แล้วลากเท้าซ้ายเข้ามาชิด พร้อมยื่นมือขวาในแนวขนานกับลำตัว เพื่อรับปริญญาบัตร ใช้นิ้วชี้รองปกปริญญาบัตรด้านล่าง นิ้วโป้งจับปกปริญญาบัตรด้านบนบริเวณกึ่งกลาง แล้วรวบปกปริญญาบัตรมาพักไว้ที่ราวอก ให้ปกปริญญาบัตรขนานกับพื้น ถอยเฉียง สี่สิบห้า องศา ถอยขวาหนึ่งก้าว ซ้ายหนึ่งก้าว ขวาหนึ่งก้าว แล้วลากเท้าซ้ายเข้ามาชิด โค้งคำนับทำความเคารพทั้งชายและหญิง หมุนขวาเดินลงจากเวที โดยยังคงแนบปกปริญญาบัตรไว้ที่อก ให้บัณฑิตยืนรอหน้าเก้าอี้ของตนเอง จนบัณฑิตคนสุดท้ายของแต่ละแถวเดินประจำจุดที่นั่งของตนเอง อาจารย์ผู้คุมแถวแต่ละแถวจะให้สัญญาณแก่บัณฑิตแต่ละแถว บัณฑิตทั้งแถวโค้งคำนับพร้อมกัน และนั่งลงพร้อมกัน